ใครเคยกินเค้กโหลโบราณขอเสียงหน่อยจ้า ทำง่ายมากเลยเนื้อสปัน เนยสดชนิดเค็มออคิด 100 กรัมเอาไปละลายแล้วพักไว้นะคะ แล้วก็นมข้นจืดตานกเหยี่ยว 100 กรัมนะคะ แล้วก็ใส่วานิลาไปสัก2ฝานะคะ แล้วก็แป้งเค้ก 150 กรัม ผงฟู ครึ่งช้อนชาล่อนรวมกันพักไว้ ไข่ไก่เบอร์ 2 5 ฟองนะคะ แล้วก็น้ำตาลทราย 125 กรัม เกลือ เศษ1/4ช้อนชา และก็ SP ประมาณ 10 กรัมค่ะ เอา SP ป้ายไปที่หัวตะกร้อแบบนี้นะ แล้วก็ไปเครื่องตี ตีที่ความเร็วสูงสุดเลยนะคะ 10 วินาทีนะคะ เพื่อให้ SP เขากระจายตัว เสร็จปุ๊บเราจะเบาเครื่องเป็นเบอร์ 1 เพื่อใส่แป้งไปทั้งหมดนะคะ แล้วก็ร่อนตะล่อมตะล่อมรวมกันให้หมดผงแป้ง แล้วเราก็จะเปลี่ยนเป็นความเร็วสูงสุดเพื่อให้ตีจนขึ้นฟูเลยจ้ะ พอแป้งขึ้นฟูดีแล้วนะคะ เราจะเปลี่ยนเป็นความเร็วเบอร์ 1 แล้วก็ใส่นมที่เราเตรียมไว้นะ แล้วก็ใส่เนยที่เราเตรียมไว้ แล้วคนทุกสิ่งอย่างตะล่อมตะล่อมให้เข้ากัน ที่เราต้องเปลี่ยนเป็นความเร็วเบอร์ 1 เพื่อเขาจะได้ไม่ฟุ้งกระจายนะ และคนทุกสิ่งอย่างให้เข้ากันและพร้อมหยอดได้เลยจ้ะ วันนี้กุ้งก็ใช้กระทงเบอร์ 3219 นะคะ หยอดได้ประมาณ 20 ถ้วยนะคะ แล้วเข้าอบไฟที่ 400 องศาฟาเรนไฮต์ประมาณ 25-30 นาทีหรือจนกระทั่งสุกนะคะ และอันนี้เราก็เตรียมกล่องไว้นะ กล่องเค้กโหลนะจ๊ะ แล้วทีนี้พอขนมสุกเราก็เอาออกจากถ้วยนะคะ แล้วพักให้เขาเย็นแล้วค่อยมาแต่งหน้านะคะ เราก็เอาใช้ filling ที่เขาขายตามร้านเบเกอรี่อะค่ะ ก็บีบไปแล้วก็ปาดหน้าให้เขาเรียบนิดนึง แล้วทีนี้เราก็ใช้กุ้งใช้บัตเตอร์ครีมนะคะ บีบเป็นดอกอะค่ะ ก็ทำง่ายๆเนาะเค้กโหลคือก็ต้องทำง่ายๆและเร็วๆอะ จะบีบจะแต่งยังไงก็ตามใจชอบเลยอะค่ะเนาะบีบดอกบีบเกสรดอกใบ อาจจะเป็นเถาเถาอะไรก็ตามใจเลยจ้ะ